สวัสดีครับ วิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลกับ soccer เก้าเก้า ครับ ในรายการของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับ ผมเอาคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานนะครับ จะเปิดบ้านพบกับ เอ เอส โรม่า คู่นี้ครับจะลงฟาดแข่งกันเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาในวันนี้กันขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมและก็ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยละกัน ก่อนอื่นนะครับเราไปดูสถิติสามนัดที่เคยเจอกันนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นทางอินเตอร์มิลานนะครับทำได้ดีกว่าเพราะว่าชนะไปสองนัดและก็โรม่าเนี่ยชนะไปหนึ่งนัดโดยเกมล่าสุดครับโรม่าเปิดบ้านแพ้ไปถึงศูนย์ประตูต่อสองไปดูฝั่งเจ้าบ้านครับห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการชนะสี่และก็เสมอหนึ่งนัดครับล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะกับเรดบูลซันบวกไปสองประตูต่อหนึ่ง ฝั่งเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานนะครับก็ยังมีเพียงแค่ฮวนกราโดนะครับและก็มาโกอันนาโตวิสครับสองตัวเก่านะครับที่เดี้ยงอยู่เท่านั้นครับการจัดทัพวันนี้เนี่ยน่าจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นหลายตำแหน่งเลยนะครับลากมาตั้งแต่เกมกลางสัปดาห์นะครับในรับจะเป็นมาติโอดาเมียนครับฟรานเชสโกอาเซบีจะกลับมายืนตัวจริงเช่นเดียวกับวิงแบ็กซ้ายครับเฟเดริโกดิมาโกนะครับกองหน้าถอดอเล็กซานเชสนะครับออกเปิดทางให้มาคุสตูรามนะครับลงหน้าตะข่ายกับโรตาโรมาติเนสนั่นเองวันนี้เขาก็จะมาระบบ สาม ห้า สอง อีกด้วย ไปดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับตอนนี้ห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการนะครับชนะไปทั้งห้านัดเลยครับล่าสุดก็เปิดบ้านชนะกับสลาเวียปาร์คไปสองประตูต่อศูนย์ สำหรับฝั่งโรม่านะครับก็เตรียมกลับมาส่งชุดใหญ่ลงสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังพักผู้เล่นไปเยอะนะในเกมยูโรปาลีกนะครับหลุยส์ปาติซิโอนะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งก็เตรียมจะกลับมาเฝ้าเสานะครับแดนกลางเนี่ยเลอันโดปาเรเดสครับเป็นอีกรายหนึ่งนะที่จะน่าคืนทัพเดินเกมนะครับกองหน้าก็เป็นอันเดสเบรอตตินะครับจะกลับมาช่วยลูกากูนะครับลาตาข่ายนั่นเองวันนี้เขาก็จะมาระบบเหมือนกันเลยนะครับสาม ห้า สองนั่นเองสำหรับตัวนี้ครับอินเตอร์มิลานนะกำลังเล่นดีนะครับเพราะว่าชนะมาสองนัดติดอีกทั้งตอนนี้ครับขุมกำลังก็พร้อมรบนะครับแต่ว่าโรม่าเองเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับกำลังอยู่ในช่วง top form นะครับชนะรวดมาห้าเกมติดแนวรับไม่เสียมาสองนัดติดแล้วนะครับกองหน้าก็ยิงกันต่อเนื่องเลยนะครับสถิติการเจอกันล่าสุดโรม่าเนี่ยบุกมาชนะได้บอลไม่เป็นรองแบบนี้ผมว่าโรม่าเนี่ยลุ้นบุกแบ่งแต้มได้เลยนะครับก็คาดว่าสกอร์ตัวนี้เนี่ยจบที่ทั้งคู่นะครับเสมอไปสองประตูต่อสองละกันครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับวิเคราะห์ฟุตบอล soccer เก้าเก้า ในวันนี้ครับหากท่านไหนครับต้องการอยากจะรับทีเด็ดเพิ่มเติมหรือว่าต้องการเข้ากลุ่มกับทางเรานะครับสามารถแอดไลน์เข้ามาได้ครับ แอท ซ็อกเกอร์ หนึ่ง นะครับอย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับหรือไม่ก็จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ